เขาว่ากันว่า relationship ของคุณกับเงินนะคะ มีอยู่ 3 ช่วงด้วยกันค่ะ ช่วงแรกนะคะก็คือเป็นช่วงที่คุณกังวลนะคะ เพราะว่าคุณมีเงินยังไม่มากพอ ส่วนช่วงที่2นะคะ เป็นช่วงที่คุณเริ่มหยุดกังวลแล้ว เพราะคุณมีเพียงพอแล้วนะคะ และอย่างสุดท้ายค่ะ ช่วงที่3นะคะ เป็นช่วงที่คุณเริ่มเป็นกังวลอีกครั้ง เพราะว่าเงินที่คุณมีเนี่ยมันมากนะคะ จนเริ่มที่จะเป็นปัญหา วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงช่วงที่ 3 กันค่ะว่าถ้าคุณเป็นนักลงทุน Ultra High Net Worth นะคะ ในที่นี้คำว่า Ultra High Net Worth เนี่ย definition คือผู้มีเงินลงทุนนะคะมากกว่า 30 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะคะ หรือว่าถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ย definition ของ Ultra High Net Worth เนี่ยจะอยู่ที่ 60 ล้านบาทไทยนะคะ โดยที่คนกลุ่มนี้ค่ะเรียกง่ายๆว่า 30 ล้านเหรียญเนี่ยคือมีพอร์ตถึงมูลค่า 1,000 ล้านบาทใช่ไหมคะ ดังนั้นเองเนี่ยคุณลองคิดง่ายๆ 1,000 ล้านบาทเนี่ยคุณเอาไปฝากแบงก์อ่ะคุณได้มาแล้วนะ 30 ล้าน จริงๆ เรื่องพวกนี้นะคะเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่คนไทยนะคะ แต่ต่างประเทศเนี่ยคอนเซปต์เนี้ยเริ่มเข้ามาเป็นที่นิยมอย่างมาก และที่สำคัญนะคะกี่เชื่อว่าคอนเซปต์ของ Family Office เนี่ยจะเข้ามา disrupt นะคะธุรกิจ wealth management หรือว่า private banking ของแบงก์ปกติทั่วไปเลยสำหรับ segment ของลูกค้า Ultra High Net Worth นะคะ วันนี้ช่องของกีจะมาเล่าให้คุณฟังค่ะ ซึ่งข้อมูลพวกนี้นะคะ หาฟังไม่ได้ง่ายๆ ถ้าไม่ได้มาจากผู้ที่มีประสบการณ์ตรงนะคะ โดยที่ก่อนอื่นขอแนะนำตัวว่ากีนะคะ บุ้งกีกีทำงานเป็นผู้แนะนำการลงทุนนะคะ หรือว่า Wealth Manager อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์มากว่า 10 ปีแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะกีเลยอยากจะมาเล่าถึงคอนเซปต์นี้ให้ฟังว่ามันน่าสนใจแค่ไหน เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ Family Office ที่สิงคโปร์เนี่ยเป็น business ที่โตเร็วมากนะคะ ในปี 2021 เนี่ยประเทศสิงคโปร์มี Family Office เพียงแค่ประมาณ 400 แห่งเท่านั้นนะคะ และในปัจจุบันนี้นะคะ ปี 2025 Family Office เนี่ยได้เติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ และขยายไปถึง 2,000 ที่แล้ว วันนี้เรามาทำความรู้จักกันดีกว่าค่ะ แต่หลายๆคนอาจจะบอกว่า โอ๊ย มันเป็นเรื่องไกลตัวฉันมา ฉันไม่มีวันเป็น Ultra High Net Worth ได้ อย่าคิดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจเป็นคนคนนั้นก็ได้ หรือถ้าคุณไม่ได้เป็น Ultra High Net Worth อย่างน้อยเนี่ย คุณจะได้รู้นะคะว่าคนรวยหรือพวก elite เนี่ยเขาจัดการกับเงินลงทุนของตัวเองยังไง ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาว่ากันถึงเรื่องของระดับของลูกค้ากันก่อนเลย โดยทั่วไปนะคะ ถ้าคุณมีเงินฝากเนี่ยมากพอสมควรนะคะ ที่ต่างประเทศนะคะ เราจะนับกันที่ 1 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ อันนี้ถือว่ามากแล้วนะคะ คุณจะอยู่ในกลุ่มของนักลงทุน High Net Worth นะคะ หรือว่ามีชื่อเรียกหนึ่งว่า Accredited Investor เรียกภาษาไทยก็คือนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยแหละ โดยที่จากประสบการณ์ที่กี่ทำงานที่สิงคโปร์มานะคะ ความแตกต่างในด้านของการลงทุนหรือว่า Product เนี่ยที่ถูก offer ให้กับนักลงทุนนะคะ จะมี Product การลงทุนทางการเงินหลาย ๆ แบบเนี่ยที่คนที่อยู่ในระดับ High Net Worth นะคะ มีสิทธิ์เข้าถึงการลงทุน คือสิงคโปร์เขามองว่าจริงๆกี่ว่าทั่วโลกแหละเขามองว่า คนที่เป็นนักลงทุนรายใหญ่นะคะ มีความสามารถในการรับความเสี่ยงได้สูงกว่านักลงทุนรายเล็กนะคะ ยกตัวอย่างสมมติคุณลงทุนต่างประเทศ วันนี้คุณเอาเงินมาสิงคโปร์ เวลาซื้อหุ้นกู้ทีอะหุ้นกู้ต่างประเทศใบหนึ่งอะอยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ที่ 200,000 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ หรือว่าตกประมาณ 6 ล้านบาทต้นๆนึกออกไหมคะ แล้วถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่มีเงินเก็บอยู่ 6 ล้านบาทพอดีเงี้ยคุณลงได้อย่างเดียว ไม่ได้กระจายความเสี่ยงไม่ได้ diversify อะไรเลย เขาเลยมองว่าถ้าคุณมีเงินเยอะขึ้นเนี่ย คุณมีความสามารถในการกระจายความเสี่ยงที่สูงขึ้น คุณก็จะสามารถเข้าถึง Product นะคะ ที่หลากหลาย แล้วก็มีผลตอบแทนที่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะมีความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นมาได้ด้วย ทีนี้นะคะ อันนี้เราพูดถึงลูกค้าระดับลูกค้าแล้วถ้าคุณเป็น High Net Worth แต่ระดับที่เหนือกว่าถ้าในที่สิงคโปร์นะคะ เราจะมีลูกค้าอีกระดับหนึ่ง ถ้าคุณมีเงินฝากอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านเหรียญ US นะคะ คุณจะได้เป็นลูกค้า private banking โดยที่ลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือคุณมี relationship manager นะคะ หรือว่าผู้แนะนำการลงทุนส่วนตัว ที่จะคอยแนะนำการลงทุนวางแผนการเงินให้กับคุณนะคะ แล้วก็ได้รับบริการสิทธิพิเศษต่างๆนะคะ จากทางแบงก์ว่าคุณเป็น private banking เป็นลูกค้า private banking ของแบงก์ไหนละกัน แต่ณที่นี้ค่ะ ในกลุ่ม Ultra High Net Worth นะคะ คุณคงสงสัยแล้วใช่ไหมว่า แล้วถ้าคุณเป็น Ultra เนี่ย คุณจะได้อะไรบ้างนะคะ ถ้าคุณเป็นกลุ่ม Elite พวกนี้ แน่นอนค่ะว่าบริการเนี่ยนะคะ มันก็จะ special พิเศษเข้าไปอีก หรือบางแบงค์นะคะ ถึงกับมีบริการ Family Office ให้กับลูกค้าเลยด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแบงก์เกิดมาเพื่อแสวงหาผลกำไรนะคะกี่ต้องบอกอย่างนี้ แล้วโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่มีเงินเยอะๆจริงๆอ่ะ คุณจะเริ่มสงสัยแล้วค่ะว่า เฮ้ย ฉันมี 500 ล้าน มี1,000 ล้านเนี่ย ทำไมฉันต้องมานั่งใช้บริการแบงก์มาจ่ายค่า fee ค่า fee ในการแนะนำการลงทุน ค่า fee ในการ คือแบงก์ง่ายๆว่ามันมีค่า fee อยู่ทุกๆ layer นะคะ ในการให้บริการกับลูกค้าละกัน เพราะฉะนั้นคนรวยนะคะ คนที่รวยมากๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเริ่มคิดแล้วว่าทำไมต้องมาจ่ายค่า fee เยอะแยะอะไรขนาดนี้ทำไมฉันไม่ตั้งแบงก์ขึ้นมาเอง แต่ทีนี้การตั้งแบงก์ขึ้นมาเองยากอยู่แล้วทำไม่ได้นะคะ มันจึงเป็นที่มาของคอนเซปต์ของ Family Office โดยที่ Family Office นะคะเกิดขึ้นเพื่อจะช่วยคนรวยนะคะในการ manage เงิน manage สินทรัพย์ของเขา ก่อนอื่นนะคะ คุณลอง imagine ก่อนว่าถ้าคุณเป็นระดับ elite แล้วนะคะ elite คือผู้ที่มีเงินเยอะมี 500 ล้านขึ้นไปอย่างเงี้ย คุณจะมีปัญหาทางด้านการเงิน หรือว่าคุณมี plan ที่จะมีการลงทุน สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างแรกถึงแม้คุณไม่มีปัญหาเนี่ย คุณอาจจะมีสินทรัพย์ในการลงทุนนะคะ หลาย ๆ ประเภทเลย ทั้งหุ้นหุ้นกู้กองทุนคริปโตอะไรต่าง ๆ นะคะ และมีหลาย ๆ ประเภทไม่พอยังอยู่ในแต่ละประเทศอีก ส่วนใหญ่ไม่ได้เก็บเงินไปที่เดียวอ่ะมีที่ไทยที่สิงคโปร์ที่ฮ่องกงที่ดูไบถูกไหมคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ยังไม่รวมถึง asset อื่น ๆ ที่คุณมีบางคนมีเรือ มีงาน art มีตึกนะคะ มีบ้านที่ลอนดอนบ้านที่ญี่ปุ่น property ในที่ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ หรือว่ารวมไปถึงในการจัดการกองมรดกด้วย ถ้ายิ่งครอบครัวใหญ่เนี่ยเขายิ่งเป็นกงสีใช่ไหมคะเขาต้องมีการวางแผนในการดูแล Generation ต่อๆไปในครอบครัวของเขา Gen 1 Gen 2 Gen 3 ทำยังไงไม่ให้ทะเลาะกัน คุณลองคิดสภาพเดี๋ยวว่างานพวกเนี้ยแล้วถ้าคุณเป็นคนรวยอ่ะคุณใช้บริการแบงก์อย่างเดียวพอไหม เพราะว่ามันจะมีการตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ครั้งมันไม่เพียงแต่ถ้าคุณ run business อย่างเงี้ย business ของคุณอาจจะต้องการซื้อขายกิจการ อาจจะมีการขายหุ้นเกิดขึ้น แล้วภาษีที่เกิดขึ้นล่ะทำยังไง ถ้าคุณเกิดเรื่องเหล่านี้สมมติ let's say case เนี่ยคุณต้องไปคุยกับใครบ้าง ถ้าคุณมีซื้อขายกิจการ คุณต้องไปคุยกับทนาย คุณต้องไปหา tax advisor คุณต้องไปหา financial advisor เพื่อทำ due diligence ศึกษาความเป็นไปได้ วิเคราะห์มูลค่าการลงทุนต่างๆ ได้เงินมาแล้วคุณยังต้องพึ่งแบบตัว relationship manager หรือผู้แนะนำการลงทุนอีก เพื่อที่ให้เข้ามาวางแผนการลงทุนให้คุณ ทีนี้คุณเริ่ม get ภาพไหมคะว่า คนหนึ่งเนี่ยมันมีหลายปัญหาและหลายปัญหาบางทีอ่ะมันถูกคุยแยกไปแต่ละคน แต่ละปัญหาก็คือคนหนึ่งคนเข้ามา แล้วการที่คุณคุยแยกกันแบบเนี้ยปวดหัวแค่ไหน แล้วในบางทีคนเหล่านี้เขาไม่คุยกันเองด้วย เขาจะต้องมาคุยกับคุณก่อน ถูกไหมคะ หรือว่าใน service เหล่านี้บางทีแบงก์อ่ะอาจจะไม่ได้ให้บริการที่ดีพอ เพราะว่าเขาไม่ได้ specialize ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ นั่นคือที่มาของความจำเป็นของ Family Office นะคะกียกตัวอย่างง่ายๆว่าจะมีเคสหนึ่งนะคะ เป็นเคสที่ทำให้ Family Office เนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีเลย นั่นก็คือเคสการหย่านะคะของแจ็คเบซอสในปี 2019 นั่นเอง การหย่าของแจ็คเบซอสนะคะเป็นการหย่าที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะ เรียกได้ว่าการหย่าของเขาในปี 2019 เนี่ยมีมูลค่านะคะสูงถึง 3,600 ล้านบาทนะคะ โดยที่ภรรยาเก่าของเขาเนี่ยก็ได้ walk away นะคะในการหย่าร้างกันเนี่ยไปพร้อมกับหุ้น Amazon นะคะถึง 25%ซึ่งข่าวเนี้ยเป็นข่าวใหญ่มากนะคะ แต่รู้ไหมว่ากระบวนการจัดการเนี่ยค่อนข้าง smooth เงียบกริบนะคะ แล้วก็ไม่ส่งความแบบเสื่อมเสีย หรือว่าส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของแจ็คเบโซสเอง หรือว่าแม้กระทั่งกับตัวบริษัทเองเลยด้วยซ้ำนะคะ เป็นเพราะอะไร เพราะว่าเบื้องหลังเนี่ยเขามี Family Office ในการจัดการอยู่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ โดยที่ Family Office ของแจ็คเบซอสเนี่ยตามข้อมูลที่ได้มานะคะเขาจ้างคนถึง 159 คนนะคะในการบริหาร asset บริหารสินทรัพย์ของเขา คือเขาไม่ได้มีแค่การลงทุนอย่างเดียว คุณนึกออกมามันมีเรื่องหลาย ๆ อย่างในชีวิตที่เขาจะต้องตัดสินใจ คือ 159 คนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ การทำงานให้คนคนหนึ่งคือมันสามารถตั้งเป็นบริษัทได้แล้วอะอันนี้คือที่มาของ Family Office แต่บางคนอาจจะบอกว่าโหต้องรวยถึงแจ็คเบซอสเลยไหมถึงจะมี Family Office ได้ ปัจจุบันนี้นะคะคอนเซปต์เนี้ยถูกทำให้มันเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นสำหรับนักลงทุนรายใหญ่ ก็คือเราจะเรียกว่า multi family office multi คือหลายคนถูกไหมคะ โดยที่คนรวยเนี่ยส่วนใหญ่แทนที่เขาจะจ้าง Family Office จ้างคนของตัวเองแบบอย่างเช่น ต้องจ้าง lawyer จ้าง tax advisor จ้าง analyst จ้างอะไรเงี้ยแทนที่จะจ้าง in house ของตัวเองทั้งหมด แล้วเขาก็มาคิดได้ว่า เอ๊ะทำไมเราไม่แชร์ทรัพยากรกับคนรวยคนอื่นล่ะ ถ้าทุกๆคนจะต้องจ้างคนกลุ่มเดียวกันทำงานแบบเดียวกันอะทำไมไม่จ้างแบบ house เดียวกันไปเลย แล้วแชร์ทรัพยากรกัน แล้วโดยที่ความเป็นส่วนตัวหรือ privacy ของลูกค้าแต่ละคนอะก็ไม่ถูกเปิดเผยให้กันด้วย คือนี่คือที่มาของ Family Office นะคะ โดยที่คนที่ทำงานใน Family Office เนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมาจากแบงก์ใหญ่ๆ แหละ เป็นคนที่ทำงานมากี่เรียกได้เลยว่าบรรลุแล้วนะ Family Office คือจุดสูงสุดละกันของ วงการ Wealth Management อะถ้าคุณแบบมีพอร์ต มี book มีลูกค้ามากเพียงพอการที่ move ไป Family Office เนี่ย มันเป็นการ shift เหมือนแทนที่เราจะ work ให้กับแบงก์ แนะนำ Product แนะนำการลงทุนต่างๆ ตามที่แบงก์แนะนำวันนี้เรา move ไปเป็นฝั่งเดียวกับลูกค้าแล้วก็คือเราทำงานให้ลูกค้าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า และทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยคำแนะนำของเราจะไม่มี bias หรือว่าไม่มี influence จากทางแบงก์ใดๆเลยนะคะ เพราะว่าเราทำเต็มที่ให้กับลูกค้าของเรา อยากอยู่แบงก์ไหนหรออ่ะเลือกได้เลย อยากไปอยู่ DBS อยากไปอยู่ UBS อะไรก็ตาม และซึ่งแทนที่คุณจะคุยกับคนเป็น 10 เป็นร้อยคน หรือว่าคุณอยากมีหลายแบงก์อย่างเงี้ยวันนี้คุณคุยกับแค่คนคนเดียว ก็คือ relationship manager ของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาใช้บริการของ Family Office ครบจบในที่เดียว ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ ในเรื่องของการเงิน การลงทุน business อะไรต่างๆ คุณคุยกับคนคนเดียวได้เลย และเป็นคนที่คุณ trust มากที่สุด และเขาจะทำทุกอย่างนะคะ คือเรียกได้ว่าเป็น watchdog เลยอะว่าคอยเฝ้าระวังนะคะ ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยให้มันคุ้มค่ากับลูกค้ามากที่สุดนะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไม Family Office เนี่ยถึงจะเข้ามา disrupt วงการ banking นะคะ ถึงแม้ทุกวันนี้เนี่ย Family Office อาจจะมีเงินตั้งต้นที่ค่อนข้างสูงนะคะ ในการที่จะเข้าไปใช้บริการเนี่ย แต่กี่เชื่อค่ะว่าในอีกไม่นานนะคะ minimum มันจะต่ำลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าความ economy of scale และวันหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้นะคะ ที่ได้ใช้บริการ Family Office สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบแล้วสำหรับเรื่องราวของ Family Office นะคะ แล้วก็ความน่าสนใจนะคะของการบริหารเงินรูปแบบใหม่นี้ แต่ที่บอกไปมันไม่ใหม่ในต่างประเทศแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะใหม่ที่ไทย คือถ้าวันหนึ่งคุณมีเงินเยอะมากพอกี่เทียบให้ดูง่ายๆเลยว่าแค่คุณบริหารพอร์ต1ล้านกับคุณบริหารพอร์ต 500 ล้านอย่างเงี้ยต่างกันไหม มันไม่ใช่แค่คุณใช้มือถือ แล้วก็แค่ซื้อหุ้นซื้อบอลซื้ออะไรอย่างเงี้ยได้ละ มันมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างมาก ๆ นะคะ ที่จะต้องคิดในหลาย ๆ เรื่องให้รอบด้าน และถ้าคุณต้องการแบบผู้ช่วยต้องการ trust advisor จริง ๆ Family Office อาจจะเป็นคำตอบสำหรับปัญหาของคนรวยจริง ๆ แล้วถ้าถามว่าประเทศในการจัดตั้ง Family Office จริง ๆ หลัก ๆ ตอนนี้ที่นิยมนะคะ ก็มีอยู่ที่อเมริกา อเมริกาเนี่ยเป็น hub ของ Family Office ที่ใหญ่ที่สุดในโลกละกัน และรองลงมาถ้าเรามองในฝั่งเอเชียเนี่ยก็จะเป็นดูไบนะคะกับสิงคโปร์หรือว่าสวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นที่หนึ่งกี่ว่าสี่ที่เนี่ยเป็นที่ top นะคะหลักๆที่บุคคลรวยส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่จะไปจัดตั้ง Family Office นะคะหรือไปใช้บริการทางการเงินของ Family Office ในประเทศนั้นๆค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะจบแล้วสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ ให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกับคอนเซปต์ของ Family Office นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้อะไรไม่มากก็น้อยนะคะ และกี่คิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องรอให้รวยนะคะ ถึงจะใช้วิธีบริหารเงินแบบคนรวยได้นะคะ วันนี้กี่ challenge คุณเลย ลองมองไปรอบๆ ถ้าคนไหนเป็นลูกค้าแบงก์ลูกค้าอะไร มองดูว่าสิ่งที่เขา offer สมเหตุสมผล make sense ไหม ค่า fee make sense ไหมนะคะ ก็ลองดูละกัน แล้วก็มาแชร์กันได้นะคะ ที่ด้านล่างว่าใครมีประสบการณ์ดีไม่ดีหรือว่าอะไรยังไงนะคะ หรือว่ามีความคิดเห็นกับคอนเซปต์ของ Family Office ยังไงบ้างนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูกันจนจบ สวัสดีค่ะ